รถเข้าใหม่ครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดสีขาวมุกหลังคาซันรูฟครับ ขายอยู่ในราคาเบาๆ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมไอธอร์ออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันที่เดิมบริษัทธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับผม วันนี้เนี่ยผมมีรถแฮชแบ็กห้าประตูมานำเสนอครับ เป็นรถสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะฮะสำหรับคันนี้เลยครับผม Honda HR-V ครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดมีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะครับ สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงาน รถสวยรถเดิมครับ warranty ไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบห้า เปิดขายในราคาเบาๆครับ เพียง สี่แสนเก้าหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจเบอร์โทรใต้คลิปครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า Honda HR-V เนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง มีออปชันอะไรบ้างนะครับผมสำหรับรูปโฉมกันก่อนเลยนะครับ ก็ดูทรงสปอร์ตสวยงามครับ ตามสไตล์ Honda แน่นอนนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นเล็กหนึ่งเส้นนะครับ ก็เพื่อความสวยงามเพื่อความตัดในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยเดิมจากโรงงานครับ เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วคู่ครับ ภายในคลุมโทนสีดำและตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light ครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยครับผม ส่วนตัวชุดแต่งครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบตัวรถครับ ตัวชุดแต่งเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกับตัวรถนะครับผมนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบตัวรถครับ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะฮะ ในส่วนของตัวล้อและยางครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ ปัดเงา two-tone นะฮะ แม็กห้ารูดิสเบรกสี่ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ คันนี้แม็กขอบ สิบเจ็ด รัดด้วยยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบ ครับ สัปดาห์ที่ สามสิบเก้า นะ รหัสยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ดอกยางเหลือๆครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยเสื่อมสภาพครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อเดิมครับ ช่วงล่างเดิม ไม่ว่าจะเป็นโช้ค ดิสเบรกต่างๆ ก็เป็นของเดิมที่ติดมากับตัวรถนั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นปรับและก็พับไฟฟ้าครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วก็ทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาตกแต่งในส่วนของอ่า ที่กันน้ำฝนนะครับ คาดว่าจะเป็นที่กันน้ำฝนนะ ก็เพื่อที่จะไม่เลอะในส่วนของตัวกระจกนะครับผม เสา B เป็นสีดำด้านครับ มือเปิด Smart Entry เป็นอ่าโครเมียมนะครับ กุญแจรีโมท Smart Keyless นะครับผม ภายในโทนสีดำครับ สวยๆเดิมๆเลย ได้เบาะหนังสีดำสภาพสวยสมบูรณ์ครับผม โครงสร้างครับเสา A เดิมน็อตแก้มไม่มีแกะไม่มีถอดครับ ส่วนโครงสร้างด้านล่างครับ เดิมๆโรงงานครับ เสา B เดิมนะครับน็อตประตูด้านบนด้านล่างไม่มีแกะเช่นเดียวกันครับแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์ครับ ไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแกะนะ ส่วนเม็ดอาร์ตกระดูกงูต่างๆก็ นะครับ ของเดิมเม็ดเดิมทุกเม็ดนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รีบติดต่อกันเข้ามาเลยครับ ถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงธอร์ออโต้เลยครับ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะครับผมนะร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นครับ คันนี้นี่มีหลังคาซันรูฟนะ เดี๋ยวผมเล่นระบบให้ดูนะ มาดูด้านหลังกันก่อนครับ หลังอ่าในส่วนของฝากระโปรงท้ายของเดิมครับ กระจกรถเดิมนะ มีตกแต่งในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ด้านบนให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะ ไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยจะเป็นหลอดไส้นะครับ เป็นชุดเดิมโคมเดิมโรงงานครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบถ้วน มีกล้องถอยหลังครับ ของเดิมของแท้จากโรงงานติดมากับตัวรถและเซ็นเซอร์หลังให้อีกสองจุดนะครับผม ฝากระโปรงท้ายเนี่ยยังเป็นระบบ manual นะครับ ก็คือเปิดด้วยมือของเราเองนั่นเองนะครับ มาดูโครงสร้างหลักครับ รอยซีลเดิมเชื่อมเดิมครับ เม็ดอาร์ตคมสวยนะครับ น็อตกระโปรงด้านซ้ายด้านขวา ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดครับ ส่วนโครงสร้างด้านหลังครับผม นะ อ่าเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนครับยางอะไหล่ก็มีติดรถมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นของเดิมของแท้นะ ส่วนโครงสร้างครับ รอยซีลเดิมนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีเดิม สีด้านในบางๆครับ สีเดิมโรงงานเม็ดอาร์ตเดิมๆครับผมรับประกันเลยนะฮะตัวรถไม่เคยมีประวัติของการชนหนักครับพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้ไม่มีอย่างแน่นอนครับ ส่วนภายในเนี่ยจะเป็นเบาะสองแถวนะครับ เบาะด้านหลังพับได้นะครับ เบาะด้านหลังพับได้นะครับ เพิ่มอ่าเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับ การใช้งานนะครับ Honda เนี่ยข้อดีของตัว Hatchback เนี่ยคือเบาะเนี่ยเขาจะพับเป็นแนวเรียบนะครับ เพิ่มพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ดูเรียบนะครับ ดูสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อครับ อ่าสำหรับด้านในนะครับ ขึ้นลงง่ายนะ รถไม่สูงมากนะครับผม เดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องเลยละกันนะครับ อ่านะครับ มาเริ่มกันที่เรือนไมล์ก่อนแล้วกันเนาะจะเป็นโทนสีดำครับ ตัดกับสีฟ้านะ เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับกึ่งแอนนาล็อกนะครึ่งๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอปรับตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าจะได้ดูเลขไมล์ครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่หนึ่งอ้าวไปไหนแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบหกโลนะ น่าจะมองเห็นนะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านสภาพสมบูรณ์นะ ด้านขวาเป็น cruise control ครับ มี paddle shift ให้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับสำหรับตัวนี้ Airbag คันนี้นะครับมีให้ทั้งหมด เจ็ด ใบครับ รอบตัวรถเลย คอนโซลด้านหน้าโทนสีดำล้วนครับผม หน้าจอตรงกลางเป็น touch screen นะครับ เป็น touch screen นะครับ ขนาดใหญ่เลยประมาณ แปด นิ้วนะ แปดถึงเก้า นิ้วได้นะ โดยประมาณนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ครับ ปุ่ม Engine Start Air Auto นะครับผม เกียร์ Auto นะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้า คอนโซลตรงกลางจะเป็นตกแต่งด้วยสีดำเงา piano black ครับ คู่มงคู่มือมีให้ครบถ้วนครับ สภาพสมบูรณ์นะฮะ ส่วนเบาะก็เป็นเบาะหนัง สีดำครับ สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะ ทั้งตัวรถไม่มีรอยแตกไม่มีรอยฉีกขาดครับผม นะตรงกลางเป็นที่วางแก้วที่พักแขนที่พักแขนเป็นหนังนะครับผม นะแล้วก็ในส่วนของหลังคาซันรูฟเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับเปิดจากตรงนี้นะครับผมก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าตรงไฟสองแผนที่แล้วกันเนาะไฟสองแผนที่ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แบบนี้นะครับเป็นไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้านะ เปิดปิดไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเลย นะครับก็มีทั้งเปิดด้านหลังแล้วก็ตัวเปิดหลังคาซันรูฟนะครับก็เปิดปิดได้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับใช้งานง่ายนะฮะใช้งานง่ายไม่ต้องกดค้างด้วยนะครับกดทีเดียวเขาก็ปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับบ้านอ่าส่วนด้านในเนี่ยก็ถือว่า อ่าไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้สบายมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับผมก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของ Honda เอช อาร์ วี นะครับก็แนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันครับสวยๆราคาไม่แรงด้วยได้ตัวท็อปปี สองพันสิบห้า ครับขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูบอดี้ด้านหน้าแล้วก็เครื่องยนต์ครับผม มานะฮะเรามาดูในส่วนของบอดี้ด้านหน้าและเครื่องยนต์ครับต้องบอกว่าสวยเดิมเนียนกริบเลยนะครับน็อตไม่มีแกะสักจุดเลยนะสำหรับรถคันนี้เครื่องยนต์ ไอ วี Tech ครับสี่สูบเดิมโรงงาน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับผมสภาพเครื่องก็แห้งๆเลยครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานก็ยังเห็นชัดเจนอยู่ครับระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อครับภายในสะอาดส่วนโครงสร้างครับคันด้านในนะครับฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีแกะครับแก้มซ้ายขวานะครับไฟหน้าคู่เดิมคานหน้าเดิมครับผมไม่มีร่องรอยของการโดนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหม้อน้ำเดิมครับรอยอ่าเม็ดเขาเรียกรอยแต้มสีโรงงานก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฝากระโปรงฝากระโปรงครับสภาพสมบูรณ์ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนเนาะที่หาอยู่ครับ Honda เอช อาร์ วี ครับ Hatchback ห้า ประตูค่าย Honda หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดหลังคาซันรูฟสีขาวมุกปี สองพันสิบห้า ครับราคา สี่แสนเก้าหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทครับอยากมาทดลองขับได้นะบริษัทธออโต้เลยตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับสำหรับวันนี้ผมไอธออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ